กินมั่วทัวร์มึนวันนี้นะคะเราจะมาอธิบายเรื่องของการกดเงินสดนะคะ จากตู้ ATM โดยใช้บัตรของ SCB Planet นะคะ คือนี่เรามากดที่ Aeon นะคะ จะไม่เสียค่าธรรมเนียม นะคะเพราะตอนแรกอะที่เราเช็คกับทาง SCB Planet นะก่อนที่เราจะมาญี่ปุ่นเราก็บอกเขาก็บอกว่า อ๋อไม่มีค่าธรรมเนียมในการกดค่ะ แต่พอไปกดที่ตู้เซเว่นหรือว่าลอสันหรือว่าตู้อื่นๆที่ไม่ใช่ของ Aeon อ่ะ ก็คือโดนค่าธรรมเนียมนะคะ อยู่ที่220 เยนนะคะ ถ้ากดสองเกิน
กี่บาท
20,000 เยนขึ้นไป โดน 220 เยน
กี่บาท
โอ้ ก็แพงอะ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาบัตรที่เราได้ ที่เราถือเนาะไปรูดในพวกที่ดองกี้หรือว่าในร้านไดโซ100 เยนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเซเว่นก็สามารถรูดได้นะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะ ทำคลิปตัดต่อให้ดูว่ากดยังไงนะ เพราะเมื่อวานอ่ะ กดผิดไปรอบนึง นะคะ โอเค เอาไม่เป็นไร
เนี่ยมาม่านี่
Aeon นี่เราจะมารีวิวบัตร กด
นะเขาเขียนว่าห้ามถ่าย
International Card ใช้บัตร SCB Planet นะคะ ในญี่ปุ่น สอดบัตรเข้าไปตรงนี้ หลังจากนั้น ก็ให้ใส่พินนะ
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
Enter เราเลือกเป็น ถอนเงิน
เนี่ยให้หนูหน่อย
Credit Account เอ๊ะ ถอนเงินในหนึ่ง ได้เท่าไหร่สมมติ 100,000 เยนได้ไหม ดูซิว่ามีค่าธรรมเนียมเปล่า โอ้โอ Coin not available maximum amount ได้50,000 เยน เอาลอง50,000 เยน 50,000 เยนจะ เสียค่าธรรมเนียมหรือเปล่า อ้าว ดูสิไม่เสียค่าธรรมเนียม เมื่อวานไปกดที่อื่นเสียค่าธรรมเนียม พี่จุงหยิบเงินให้หน่อย จุงหยิบเงินให้หน่อย ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะ โอเค กูด ดีมาก ตู้ที่ Aeon นะคะ แต่ถ้าที่อื่นเสียนะคะ ค่าธรรมเนียม 220 เยน เราจะมาลองกดบัตร SCB Planet นะคะ ในประเทศญี่ปุ่นกัน เริ่มจากกด ดูซิว่าตู้เนี้ย มีภาษาไทยด้วยนะ แล้วตู้เนี้ยจะ อันนี้ใส่บัตรก่อน อ๋อ จะบอกว่ามันเสียค่าธรรมเนียมหรือเปล่านะ
いらっしゃいませ。ยินดีต้อนรับ
มีพูดไทยให้ด้วยนะคะ คือเมื่อวานอะเรื่องของเรื่องคือมากดแล้วเจอค่าธรรมเนียม 220 เยนก็เลยยกเลิกนะจ๊ะ เนี่ยโต๊ะเซเว่นโดนค่าธรรมเนียม 220 เยน ไม่เอา